ยายคะหนูอยากกินอีกโอ้ยดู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 ค่อยๆคลานเข่าไปหายายด้วย <laughs> ยายหนีแล้วยายหนีแล้ว ซ้ายขวาซ้ายฮึบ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 จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนอ้วน <laughs> ให้สับขาไม่ได้ให้วิ่งอ้วนใจเย็นๆลูกโอ้พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าดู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  โอ้โอ้แข้งขาอ่อนแรงอัตโนมัติค่ะแม่แม่โอ้ยเวลาเรียนเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเกิดอะไรโอ้ตดด้วย เกิดอะไรขึ้นคะแม่แม่ลูกๆบ้านไหนเป็นบ้างคะเรียนทีไรขาอ่อนทุกทีค่ะแม่แม่ FC โอ้นี่ โอ้ยคุณยายถือแอปเปิลมาป้อนลูกนางเลยค่ะแม่แม่ FC น้องนางโอ้คลานเข่าหายายด้วย <laughs> โอ้ยดูคลานเข่าหากินแอปเปิลกับคุณยายค่ะแม่แม่ FC ค่ะน่ารักไหมคะ คุณยายก็น่ารักมากเลยค่ะเตรียมแอปเปิลไว้ให้อ้วนเลยนะคะวันนี้เข้าไปช้อปปิ้งในตลาดไม่ได้เพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงนะคะคนเริ่มเยอะแล้วนะคะแม่แม่ไม่กล้าพาลูกนางไปกลัวไปชนพี่ๆเขานะคะ โอ้โห เขาได้กินแอปเปิลอย่างแซ่บเลย พอแล้วค่ะคุณยายเดี๋ยวไว้ให้พ่อแสนด้วยค่ะกินคนละครึ่งนึงดูตัวน้อย <laughs> ยายค่ะหนูอยากกินอีกโอ้ยดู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 ค่อยๆคลานเข่าไปหายายด้วย <laughs> ยายหนีแล้วยายหนีแล้ว <laughs> เอ้ยน้องป่ะป่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณยายอยากไปกินกับคุณยายค่ะแม่แม่ ไปทางนู้นไปทางนู้นเธอ
นั่นอันหนึ่งนั่น
ค่ะ
มาสวย
กลับบ้านลูกกลับบ้านเอาไปให้พ่อแสนกินด้วย
บ้านก่อนกลับบ้านเร็ว
เดี๋ยวพ่อเอาไปให้พ่อแสนกินด้วยเอา เธอ <laughs> ไม่กลับแล้วค่ะแม่แม่
กลับบ้านเลย
<laughs> กลับบ้านกลับบ้านเอาไปแบ่งพ่อแสนกินด้วยนางจะกินคนเดียวยังไงล่ะลูก นางต้องเอาไปให้พ่อแสนกินด้วยนะคะโอ้ยได้กินของอร่อยแล้วก็ไม่อยากกลับค่ะ <laughs> คุณยายขำเลยพอดีมีตลาดค่ะแม่แม่แต่ว่า วันนี้คนเขามาเดินเร็วนะคะน้องนิกถ่ายวิดีโอประมาณ 4 โมงเย็นเนาะปกติประมาณ 5 โมงเย็นค่ำๆหน่อยเขามาเดินแต่ว่าวันนี้อาจจะ ด้วยความที่มีตลาดที่เดียวด้วยนะคะ ให้อ้วนมากินทางนี้ก่อนค่ะแม่แม่ เดี๋ยวเอามาให้พ่อแสนใหม่ก็ได้เดี๋ยวซื้อใหม่อีกถุงหนึ่งนะคะ ให้เขาได้เดินยืดเส้นยืดสายหน่อยค่ะแม่แม่ FC ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะอากาศก็ แบบ เย็นดีค่ะแม่แม่แต่ช่วงที่ฝนไม่ตกมันก็จะอบอ้าวพอสมควรอยู่นะคะ เดี๋ยวพาอ้วนมายืดเส้นยืดสายเดินเล่นมา กินหญ้าแถวนี้ก่อนนะคะหญ้ากำลังสวยเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ไปไหนไปไหน มานี่เลย ไปไหนอะลูก ทำอะไรโอ้ดู ขาอ่อนขาอ่อนค่ะแม่แม่ขาอ่อนขาอ่อน ขาอ่อนโอ้คลานเข่าด้วยคลานเข่าด้วยพ่อจ๋าคลานเข่าโอ้คลานเข่าโอ้คลานเข่า <laughs> โอ้ยหนูอยากกินแรงเนาะลูกเนาะ อยากกินแอปเปิลแรงค่ะแม่แม่ FC เอ้ยเนาะ คนหิวนะคะระวังสังกะสีเด้อระวังสังกะสีเด้อ <laughs> สังกะสีนะคะฮะ อะไร ขึ้นสูงแล้วหน่อไม้นะ ฝนตกเด้ ไหนไหนไหนเต้นเต้นฉับขาให้แม่แม่ FC ดูหน่อยลูก
ดูเต้นก่อน
ลืมเต้นสับขาหรือยังคะ จะเข้าไปอยู่ลานแสดงแล้วเต้นเป็นเหมือนเขาหรือเปล่าเนี่ย เต้นเป็นรำเป็นเหมือนพี่ๆเขาหรือเปล่า มีบรรยากาศยาม 4 โมงเย็นค่ะแม่แม่ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหน
สูงมา
<laughs> พอเวลาจะทบทวนบทเรียน แข้งขามันอ่อนแรงทุกทีค่ะแม่แม่อาศัยเกินอบุตจำบุตบุตจำบุตบุตจำบุตตึ๊ดตึ๊ดจำบุตดึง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  <laughs> ไหนดึงดึงทำยังไงดึงดึง นางลืมดึงดึงอ่ะลูก <laughs> อายโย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  <laughs> เอ้ย คนดื้อเนาะค่ะแม่แม่ เวลาเรียนก็คือเวลาหลับนะคะ เรียนกับหลับเป็นเวลาเดียวกัน นี่บรรยากาศรอบๆค่ะแม่แม่มันดูมีแดดแต่มันไม่ร้อนนะคะ มันมีลมมาตลอดเลยค่ะนี่
จับขาดิฮึบฮึบ
ฮึบฮึบฮึบฉับขาฮึบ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 โอ้ยจะเตะพ่อแล้วทีนั้น <laughs> ไม่นู่นจะไปร้านผลไม้ยายค่ะแม่แม่ จะไปร้านผลไม้คุณยายตลอดนะคะ
เต้นเลยดิขาซ้ายขวาจับขา
ไหนฉับขาทำยังไงสับขา สับขาทำยังไงฮึบฮึบยังไงฮึบยัง <laughs> ขาหลัง <laughs> นี่ค่ะจำร้านผลไม้ของคุณยายข้างหน้านี้ได้ไม่ไปนะนางมีผลไม้แล้วลูก เออ นางจำตรงเนี้ยค่ะแม่แม่เคยพาเขามากินตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาจำได้ว่า ตรงเนี้ยเขาก็เคยได้ของกินมากินอะไรอย่างนี้นะคะ เออเขาก็รู้นะคะ ดู <laughs> เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆเขียวๆตรงก้นซ้ายขวาซ้ายฮึบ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 เฮ้ยจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนอ้วน <laughs> ให้สับขาไม่ได้ให้วิ่งอ้วนใจเย็นๆลูกโอ้พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าดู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  โอ้โอ้แข้งขาอ่อนแรงอัตโนมัติค่ะแม่แม่โอ้ยเวลาเรียนเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเกิดอะไรโอ้ตดด้วย เกิดอะไรขึ้นคะแม่แม่ ลูกๆบ้านไหนเป็นบ้างคะเรียนทีไรขาอ่อนทุกทีค่ะแม่แม่ FC โอ้โห อ้าวอยากกินก็กินเอาลูกเอา กินเลยตาอ้วนให้เขากินเลยเขาจะกินตรงไหนให้เขากินเลยนะคะ อ้าว ก็คือว่าวันนี้ใจเขาไม่อยากเรียนอยู่แล้วนะคะ แม่แม่บรรยากาศให้ด้วยแหละค่ะแม่แม่มันออกอึมครึมอึมครึมเนาะค่ะเนาะและทีนี้ก็ผลหมากรากไม้เยอะด้วยนะคะ ดูค่ะ ข้างหน้านี้มีแต่ร้านผลไม้ด้านหลังก็ร้านผลไม้โอ้โห กระชุ่มกระชวยหัวใจเลยค่ะแม่แม่ FC ค่ะนะคะ พากินหญ้าแถวนี้หญ้าเยอะค่ะหญ้าตรงสวนยายทวดเพราะว่า หญ้ามันโดนฝนนะคะ แม่แม่ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะหญ้าก็จะสวยเขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าช่วงหน้าร้อนก็อย่างว่าแหละค่ะ หน้าแล้งเนาะ หืม หญ้าสวยค่ะ นี่ได้กินแบบนี้นี่ลูกนางเขาชอบมากเลยนะคะแม่แม่ เดี๋ยวไว้พ่อแสนเขายังตกมันอยู่ไหมนั่น
เจ้าแล้วนี่ลองเดี๋ยว
ให้พาเขามากินหญ้าแถวๆนี้หน่อยนะคะ เย็นๆหน่อย อย่างน้อยๆแบบยังไปไหนไกลไม่ได้ก็ให้เขาได้แบบยืดเส้นยืดสายบ้างเนาะค่ะแม่ๆ เพราะว่า แบบว่า ก็เหมือนคนเราแหละเนาะค่ะแม่ๆถ้าอยู่กับที่เดียวนานๆอย่างเงี้ยค่ะ แข้งขาก็ต้องยืดเส้นยืดสายบ้างเนาะ ดูเขาถูค่ะ เอ้า ติดเชือก อย่าไปเอาอะไรนะเขาเรียกอะไรนี่กระจาดหรอ อย่าไปเอากระจาดยายทวดมาเด้อลูกเด้อยายทวดเขาน่าจะตากปลาค่ะแม่แม่ โอ้คือแสบไทน้อยานี่ ฮะ ไปกินตรงนู้นอ่ะ มันเป็นดอกๆเหมือนที่เขาชอบกินอ่ะตาอ้วน เขาเรียกดอกอะไรนี่
อะไรนะตีนกาวะ
ฮะ
ตีนกาว
หญ้าตีนกานะ อ๋อ กินเลยค่ะ ระวังตะปูเด้อ ตรงนั้นมีไม้ พาอ้วนมาผ่อนคลายค่ะแม่แม่ อากาศก็ ดีค่ะ แต่จะแอบอบอ้าวหน่อยนึง น้องอ้วนเพิ่งอาบน้ำมาก็จะเปื้อนอีกแล้วนะคะแม่แม่
โอ้ย
แต่ว่าความจริงเนี่ยอาบน้ำให้อ้วนทุกวันเลยนะคะ อาบทุกวันแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นช้างที่ชอบเล่นของนะคะ แม่แม่ชอบเล่นดินชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยจะแบบว่า เปื้อนเร็วกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ เวลาทำกิจกรรมเนาะเขาชอบแบบ ตีลังกานะคะแม่แม่ก็เลย อันนั้นเอาแอปเปิลมาให้พ่อแสนเด้อตาอ้วน แบ่งปันกันกินเดี๋ยวให้อ้วนกินหญ้าก่อนค่ะ มีเหาหรือเปล่านั่น
ไม่มีเหรอ อยากให้มีจะได้ถู ที่ไทย
โอ้ <chuckles> ตาอ้วนบอกว่าถ้ามีเหาก็จะอันนี้นะคะแม่แม่เขาจะถูขี้ไคลได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้ามีเยอะมากอันนั้นต้องให้คุณหมอฉีดให้ค่ะ แต่นี้น้องนางยังไม่มีนะคะ เหาสามารถเกิดขึ้นได้กับน้องช้างเป็นเรื่องปกตินะคะ แม่แม่นะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็เขามียารักษานะคะ ไม่ได้ว่าเป็นอันตรายมากเนาะค่ะเนาะเหมือนเหาคนเหาอย่างนี้ปกตินะคะ แม่แม่แต่ถ้าว่าเยอะมากก็ต้องพบคุณหมอเราก็ต้องปรึกษาคุณหมอเนาะค่ะเนาะ แต่ของน้องนางยังไม่เคยเยอะถึงขั้นแบบ ต้องพบหมออย่างเร่งด่วนนะคะ ก็คือมีจุกจิกปกติธรรมดามีพอแต่ คันไม้คันมืออย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าบางเชือกที่แบบว่าอุ้ย เหาเป็นแผ่นเลยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นต้องรีบพบคุณหมอเลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ที่เราดูแลเขาด้วยนะคะ แม่แม่เหาเนี่ยนะคะ แต่ดูแลดีก็ใช่ว่าจะไม่มีเหานะคะ บางทีไปเล่นกับเพื่อนเนาะ เนื้อต่อเนื้อไอ้ใกล้กันสัมผัสกันอย่างเงี้ยค่ะ แม่แม่ก็สามารถติดกันมาได้เหมือนกันนะคะ เหมือนเด็กน้อยเวลาไปโรงเรียนนะคะแม่ๆนอนกลางวันนอนใกล้กันเนาะ เหาก็กระโดดข้ามหัวกันได้เหมือนคนเลยนะคะแม่แม่ FC ช้างก็เหมือนกันนะคะ ให้กินหญ้าตรงนี้โอ้เขากินดีแท้ตะอ้วน กินหญ้านี่กินดีมากเลยค่ะ กินดีกว่าหญ้าที่พ่อตัดมาอีก
เอารถ
<laughs> รถลูกเสียงรถป้าเขา
ไม่
<laughs> นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเอียงข้างหน้าขนาดนี้นี่ไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนในเสียงอิดอิด แบบว่าเห็นอย่างนี้นี่เขาวิ่งเลยนะคะแม่แม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะแบบว่ากับรถกับอะไรเราบอกว่าเป็นรถหรือเป็นอะไรเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจเราเนาะค่ะเนาะไม่แบบไม่วิ่งไม่หนีนะคะแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือรถนะลูกฟึบรถนะลูกฟึบเลยนะคะแม่แม่จะไม่มีแบบ ฟังพ่อฟังแม่แต่เราด้วยความที่เราก็เลี้ยงเขามา ก็นานในระยะหนึ่งแล้วนะคะ3 ปีเข้า4 ปีเนาะค่ะเนาะแม่แม่เขาก็ค่อนข้างที่จะ เชื่อฟังเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจว่าเขาอยู่กับเราเขาจะปลอดภัยนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะแม่แม่ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคะในการที่เราจะให้เขารักให้เขาไว้ใจเรานะคะ ถ้าสอนท่าเดือนหนึ่ง2 เดือนก็สอนเสร็จค่ะแต่ถ้าจะสอนให้เขารักให้เขาไว้ใจเราเนี่ย
โอ้ย ตอนท่า ขอ20 วัน
นานนะคะ แต่ว่าบอกว่าสอนท่าขอ20 วันลูกนางสอนเรียนมา3 เดือนค่ะท่า <laughs> นี่เขาว่าลูกครูนะคะสาว VIP VIP กว่าเขาทุกอย่างค่ะแม่แม่ เรียนก็ไม่จบสักทีนะคะเรียนวันละ2 นาที <laughs> อันนี้พูดเล่นนะคะแม่แม่คือในพื้นฐานน้องนางเขาเรียนจบหมดทุกอย่างแล้วนะคะเขาทำเป็นทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่า เราจะมีท่าต่างๆมาสอนเขาอยู่เรื่อยๆท่าที่แปลกใหม่เนาะค่ะเนาะก็เลยว่าลูกนางยังเรียนไม่จบเหมือนเพื่อนๆเขาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้อ้วนเขากินหญ้าก่อนนะคะแม่ๆยังไงก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ